สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิ๊กกันอีกครั้งนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์การเงิน การงานสุขภาพ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำวันที่ 16-31 สิงหาคมนี้นะคะ ขอพลังงานนะคะให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะเรื่องการงานของเขานะ บรรยากาศในที่ทำงานเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Emperor นะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ก็ใครพูดอะไรก็ค่อนข้างที่จะฟังนะ คำพูดของคุณน่าเกรงขามนะคะ ชาวราศีกุมและลัคนากุมในช่วงนี้นะคะ มีคนค่อนข้างที่จะเกรงขามคุณนะคะ แล้วก็ยื่นหรือว่าหยิบยกการนำเสนอให้คุณเป็นหัวหน้า หรือว่าให้คุณเป็นผู้นำนะคะ ในการทำโปรเจกต์หรือว่าทำงานต่างๆเนาะ จะต้องได้รับคำสั่งจากคุณนะคะ งานในราชการนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ The Hermit ค่ะ งานเกี่ยวกับเรื่องคุณครูนะคะ ผู้ที่ชอบให้ความรู้นะคะ ได้ด้วยเช่นกันนะ Judgment ค่ะ มันถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของคุณนะ Judgment หมายถึงคำพิพากษาได้ด้วยนะคะ คือหมายถึงการที่เราได้ทำอะไร แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ มันโอเคอะ มันเป็นการตัดสินใจที่คุณเห็นชอบเพื่อนๆรอบข้างหรือการทำงานเนี่ย มันผ่านการเห็นชอบมาแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนแล้วมันเหมือนเป็นดาบสองคมอะ มันเหมือนว่ามันผ่านการเห็นชอบใช่ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่เขารับงานของคุณไปดู หรือว่าต้องตัดสินใจอะไรเนี่ย เขาไม่ค่อยโอเคกับคุณสักเท่าไหร่ พอจะมองภาพออกไหมเนาะ จะพูดยังไงดี คือมันเป็นงานที่คุณน่ะค่ะทำ ใช่ แล้วคุณก็คิดไตร่ตรองมาค่อนข้างที่จะโอเค แล้วมันดีแล้ว มันผ่านการเห็น ผ่านความเห็นหลายๆความเห็นมาแล้ว แล้วมันก็ยังไม่ได้ดีพอสำหรับคนที่จะต้องมาประเมินตัวคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะคิดมากนิดนึง อาจจะโทษตัวเองหน่อยๆว่า เอ๊ะ ฉันทำออกมาไม่ดีหรือเปล่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วของเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ ก็ อาจจะเครียดนะคะในตัว หรือว่าคุณให้ความหวัง หรือว่าคุณไปคาดหวังสิ ไม่ใช่ให้ความหวัง คุณไปคาดหวังกับ คนในทีม หรือว่าเพื่อนร่วมงานมากจนเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้งานมันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวังสักเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคะ อ่ะ ต่อไปสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ คุณกำลังหางานอยู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้หรือเปล่านะคะ โอเค 7 เหรียญตามมาด้วย 5 ดาบนะคะ คุณอาจจะได้งานจาก connection นะคะ คุณอาจจะได้งานที่เกี่ยวกับคนแนะนำหรือว่ามีคน recommend คุณนะคะ แต่ถามว่าได้เลยไหม ยังนะ ยังคงเป็นงานที่ ยังอยู่ในการพูดคุยหรือว่าการตัดสินใจเลือกคุณรับเข้าทำงานอยู่ แต่ว่าโอกาสก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ แต่ถามว่างานที่คุณจะได้หรือว่าคุณที่ดีลจริงๆเนี่ย คุณยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุณมองว่าโอเคกำขี้ดีกว่ากำตด <laughs> ขออนุญาตใช้สุภาษิตเนาะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็ได้ดีกว่าไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละนะ แต่ถ้าให้ไพ่ฟันธงเลยว่าคุณจะได้ไหม แต่กิฟคิดว่านะ คุณน่าจะต้อง เฮ้ยๆๆๆคุณขาอาจจะได้นะ อาจจะมีโอกาสสูงมากๆเลยอีก 15 วันหลังนี้นะคะ คุณเตรียมตัวไว้นิดนึงนะ คุณอาจจะไม่ค่อยพร้อมนะคะ สักเท่าไหร่นะ แต่กิฟคิดว่าคุณมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่จะได้งานเนาะ สำหรับงานที่เพื่อนเขา recommend คุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ การเงินของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ King นะคะ ถือเหรียญตามมาด้วย The Devil โอ้โห ใช้เงินเก่งมากแม่ คือใช้เงินเก่งมากๆเลยนะคะ <laughs> คือคุณมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนคุณอารมณ์เสีย คุณอารมณ์ไม่ดี แล้วคุณก็ไปลงกับการช้อปปิ้งหมดเลยนะคะ ช่วงนี้กระจัดกระจายมากนะคะ อาจจะถึงขั้นฝืดเคืองกระเป๋าของคุณเองเลยนะคะเนี่ย คุณก็งงเหมือนกัน เอ๊ะ ไปรษณีย์มาที่หน้าบ้านทุกวันเลยจริงๆนะคะ ขึ้น7ถ้วยด้วย 7ถ้วยบ่งบอกหมายถึงคุณ F ของในออนไลน์ในการแบบโอ้ช้อปปิ้งเยอะมากๆนะคะ The Devil ก็อารมณ์ปั่นป่วนนะคะ ช่วงนี้ก็ใช้เงินเก่งมากๆนะคะ อาจจะไม่ทันสิ้นเดือนนี้นะจ๊ะ ใจเย็นๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพอยากบอกอะไรบ้าง ขอ1ใบนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ สุขภาพของเขาค่ะ 3ไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงกระดูกนะคะ ให้ระมัดระวังกระดูกนิดนึงนะคะ อาจจะร้าวนะคะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นหักนะ อาจจะร้าวนะคะ แล้วก็อาจจะแบบ เจ็บปวดนิดนึง อย่างเช่นคุณเดินอยู่ดีๆแล้วคุณสะดุดล้มนะคะ แล้วก็แผลของคุณเนี่ย คุณคิดว่ามันล้มนิดเดียว มันเจ็บนิดเดียว แต่จริงๆแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะ ไม้เท้านะคะ ในภาษาของไพ่ยิปซีเป็นธาตุไฟด้วย ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องไฟนะคะ นิดนึงนะ การทำกับข้าวน้ำร้อนลวกนะคะ อะไรต่างๆนานานะคะ แต่ก็กิฟเน้นไปที่กระดูกนะคะ เพราะว่าเจอกับตัวเอง แอบเมานิดนึงนะคะ อันเนี้ยเป็นไพ่ที่กิฟเจอกับตัวเองคือวันนั้นอะกิฟจะตั้งไพ่นะคะยิปซีนะคะในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ ทุกๆวันเนาะเขาจะขึ้นมาแต่วันนี้ขึ้น3ไม้เท้าแล้วกิฟอะไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเว้ยแล้วกิฟตกเซิร์ฟสเก็ตแล้วกระดูกร้าว <laughs> ใช่อันนี้คือค่อนข้างตรงสำหรับตัวกิฟเองนะคะว่ากิฟว่าเอ้ยกระดูกค่อนข้างที่จะแม่นยำนิดนึงนะก็ให้ระมัดระวังนะชาวราศีกุมนะคะระมัดระวังเรื่องกระดูกเนาะหรือไม่แผลเดิมๆที่คุณเคยเป็นนะคะอาจจะกลับมาเจ็บซ้ำหรือว่ากลับมาเป็นซ้ำได้ด้วยนะคะและไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมบ้างคะขออีกหนึ่งใบนะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะขอพลังงานตรงนี้บอกกิฟเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะคุณจะผ่านไปได้นะคะด้วยแรงกายแรงใจความทุ่มเทกำลังใจของคนรอบข้างของตัวคุณเองนะคะใบนี้บ่งบอกหมายถึงทีมเวิร์กนะคะแล้วก็มันอาจจะแบบอย่างที่กิฟอธิบายไปอะ คุณมีทีมเวิร์กที่ดีนะคะคุณมีการตัดสินใจที่ดีเนาะถือว่าใครก็ตามแต่จะมาตัดสินคุณแต่คุณก็คิดว่าเอ๊ะมันทำได้เต็มที่แล้วมันทำได้แบบที่สุดแล้วนะคะไม่ต้องกลัวค่ะคนรอบข้างพร้อมที่จะ support คุณแล้วก็มารับกำลังใจดีๆจากตรงนี้นะคะจาก Channel มนุษย์ยิปซีได้นะคะไม่ต้องคิดมากนะคะชาวราศีกุมและลัคนากุมค่ะโอเคขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์น่ารักๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ